กลับมาพบกับผม เอ ปรรณวิสิต DSC LiveU Thailand วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง Encoder และ Decoder ที่ใช้สำหรับระบบส่งสัญญาณภาพและเสียงระยะไกล หลาย ๆ ท่านคงเคยได้ยินอุปกรณ์ Encoder และ Decoder อยู่บ้าง จริง ๆ แล้วอุปกรณ์ Encoder และ Decoder ส่วนใหญ่แล้วจะต้องทำงานคู่กันทั้งฝั่งส่งและฝั่งรับ โดยการทำงานของอุปกรณ์ Encoder และ Decoder นั้นสำหรับระบบส่งสัญญาณภาพระยะไกล จุดประสงค์เพื่อต้องการบีบอัดสัญญาณภาพและเสียงให้มีขนาดแบนด์วิดท์ที่เล็กลง เพื่อสามารถส่งจากที่สัญญาณไกลไปที่เครื่องรับได้ โดยยังคงคุณภาพหรือคุณภาพของสัญญาณภาพเท่าเดิม โดยการบีบอัดของสัญญาณภาพและเสียงนั้น เราจะมีโปรโตคอลในการบีบอัดกันที่ผ่านมามีการพัฒนาโปรโตคอลกันมาค่อนข้างหลากหลาย ที่ใช้อยู่ประจำประจำจะเป็น เอช สองหกสี่ เอ วี ซี หรือ Advanced Video Coding ซึ่งการเข้ารหัสแบบนี้เราใช้กันมากว่า สิบ ปีละ มีการพัฒนาตรงนี้เพิ่มขึ้นมาในเทคโนโลยีถัดไปที่เรียกว่า เอช สองหกห้า เอช อี วี ซี High Efficiency Video Encoding ซึ่งการเข้ารหัสแบบ เอช สองหกห้า นั้นจะมีข้อดีมากกว่า เอช สองหกสี่ คือสามารถบีบแบนด์วิดท์ให้เล็กลงได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างอุปกรณ์ LiveU รุ่น สอง แอล ยู สองร้อย แต่ก่อนเราใช้เทคโนโลยี เอช สองหกสี่ ซึ่งมีการบีบอัดสัญญาณแบบที่เรียกว่า Advanced Video Coding แบนด์วิดท์ในการส่งที่ หนึ่งพันแปดสิบ ไอ ห้าสิบ จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เมกะบิต per sec แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเทคโนโลยี เอช สองหกห้า เอช อี วี ซี อย่างเช่น แอล ยู สามร้อย แอล ยู หกร้อย หรือแม้แต่ แอล ยู แปดร้อย แบนด์วิดท์ที่ได้ในการส่งสัญญาณภาพที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ ไอ ห้าสิบ จะเหลืออยู่ประมาณ สาม หรือ สามจุดห้า เมกะบิต per sec เท่านั้น เพราะงั้นเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการส่งสัญญาณในการบีบอัด ถ้าเราเลือกเทคโนโลยีที่ดีที่สุด จะทำให้การส่งสัญญาณภาพจากจากเครื่องส่งไปยังเครื่องรับ สามารถได้คุณภาพที่ดีที่สุด นอกจากเทคโนโลยีการบีบอัดสัญญาณภาพแล้ว เทคโนโลยีเรื่องของการส่งสัญญาณจากเครื่องส่งหรือ encoder ไปยังเครื่องรับ ก็มีความสำคัญ โปรโตคอลที่ใช้ในการส่งสัญญาณ เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สัญญาณภาพที่ส่งจากเครื่องส่งไปเครื่องรับ สามารถไปถึงได้ครบถ้วน และได้คุณภาพที่เท่าเทียมกับต้นฉบับ เทคโนโลยีหนึ่งที่ LiveU นำมาใช้คือ แอล อาร์ ที แอล อาร์ ที คือ LiveU Reliable Transportation เป็นเทคโนโลยีที่ LiveU พัฒนาเพื่อใช้ในการส่งสัญญาณภาพผ่านโครงข่ายสาธารณะไม่ว่าจะเป็น สามจี สี่จี Wi-Fi โดยเทคโนโลยีนี้พัฒนาโดย LiveU ซึ่งเป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ LiveU พูดถึงโปรโตคอลในการส่งสัญญาณจริงๆแล้วมีค่อนข้างหลากหลาย ปัจจุบันอาจจะเคยได้ยิน เอส อาร์ ที ซึ่งเป็นอีกโปรโตคอลหนึ่งที่ทำงานเทียบเคียงหรือใกล้เคียง แต่ต้องบอกว่า LiveU เองพัฒนาโปรโตคอลของตัวเองขึ้นมาโดยเฉพาะ และก็มีศักยภาพหรือมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ค่อนข้างสูงนะครับ สามารถที่จะส่งสัญญาณผ่านโครงข่ายสาธารณะได้เป็นอย่างดี ซึ่งโปรโตคอลเหล่านี้ LiveU เปิดให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกสามารถใช้งานได้บนอุปกรณ์ LiveU ทุกตัว เพราะ LiveU มั่นใจว่าโปรโตคอลนี้จะสามารถช่วยในการส่งสัญญาณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลิตภัณฑ์ของ LiveU ทุกตัวจะมี แอล อาร์ ที Protocol ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ โดยที่ LiveU มั่นใจว่าโปรโตคอลนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งสัญญาณภาพให้กับทุกท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ LiveU คิดถึง LiveU คิดถึง DSC LiveU Thailand หากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้นะครับ และกลับมาพบกับผม เอ ปรรณวิสิต DSC LiveU Thailand ในคลิปหน้าผมจะกลับมาอัปเดตเทคโนโลยี ข้อมูลเทคโนโลยีดีๆ จาก LiveU อีกครั้ง สวัสดีครับ